เรือตำรวจน้ำกัมพูชาเร่งความเร็วและเปลี่ยนทิศทาง พุ่งเข้าชนเรือประมงไทย ที่กำลังทำการประมงอยู่ใกล้แนวเขตเศรษฐกิจจำเพาะ การชนปะทะโดยตรงทำให้ลำเรือประมงหักเป็นสองท่อน ส่วนหัวเรือเสียหาย และเรืออับปางลงในเวลาเพียงไม่กี่นาที สัญญาณขอความช่วยเหลือถูกส่งออกไปอย่างขาดขาดหายหาย แล้วเงียบหายไปโดยสมบูรณ์
This was deliberate.
ศูนย์บัญชาการกองทัพเรือไทยระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการโจมตีโดยเจตนา รายงานฉบับเร่งด่วนถูกส่งไปยังกระทรวงกลาโหม
This was deliberate.
พร้อมภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นว่าเรือกัมพูชายังคงจอดอยู่ใกล้บริเวณนั้น และไม่ได้ดำเนินการช่วยเหลือใดๆ คำ สั่งตอบโต้จึงถูกประกาศใช้ทันที
Order the retaliation.
เรือพิฆาตสองลำออกจากท่าเรือสัตหีบ เคลื่อนที่ตามรูปแบบการรบ เตรียมพร้อมทำลายเป้าหมายในทะเล เรดาร์ของไทยสามารถล็อกสัญญาณเรือตำรวจน้ำกัมพูชาได้ ขณะที่เรือลำดังกล่าวกำลังเดินทางกลับไปยังทิศทางเมืองสีนูวิล ระบบยิงขีปนาวุธรอนถูกเปิดใช้งาน ระบบนำทางยืนยันพิกัด คำสั่งยิงถูกส่งออกไปผ่านช่องทางเข้ารหัสระดับสูง ขีปนาวุธสองลูกออกจากแท่นยิง บินตามวิถีกระสุนต่ำ และเข้าโจมตีเป้าหมายในการยิงชุดเดียวกัน เรือตำรวจน้ำกัมพูชาเกิดเพลิงไหม้ ลำเรือแตกละเอียด สัญญาณหายไปโดยสมบูรณ์ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที สถานการณ์บานปลายเกินการควบคุมทันที กระทรวงกลาโหมกัมพูชาประกาศว่าการกระทำของไทยเป็นการละเมิดอธิปไตย และเรียกร้องให้มีการ
Target destroyed.
ตอบโต้ทางทหารที่เหมาะสม
No signal. Target destroyed.
ในรายงานความเสียหายที่ส่งถึงคณะรัฐมนตรี มีชื่อของวิศวกรกลาโหมชาวจีนปรากฏอยู่ในรายชื่อ
No.
ผู้เสียชีวิต
This is a violation of sovereignty.
บุคคลนี้ได้ รับการยืนยันว่า
This is a violation of sovereignty.
เป็นสมาชิกที่ปรึกษาด้านเทคนิคที่กำลังปฏิบัติงานภายใต้โครงการความช่วยเหลือทวิภาคีระหว่างสองประเทศ
We request emergency coordination.
กรุงพนมเปญได้ติดต่อกับสถานเอกอัครราชทูตจีนทันที เ พื่อขอประสานงานรับมือเหตุฉุกเฉิน
We have a Chinese casualty.
ใน เวลาเดียวกัน
We request emergency coordination.
ปักกิ่งตอบสนองด้วยคำสั่งสั้นๆ
We have a Chinese casualty.
ให้ส่งกองเรือ ไปคุ้มครองพลเมืองจีนและผลประโยชน์ของชาติในพื้นที่สัญญาณทางทะเลของจีนปรากฏพร้อมกันบนแผนที่ติดตามของไทย
Send the fleet. Protect our citizens and national interests.
เคลื่อนที่ ด้วยความเร็ว
Multiple P L A Navy signatures detected.
สูง
High speed, bearing, Gulf of Thailand.
มุ่งหน้าสู่อ่าวไทยกรุงเทพยกระดับสถานะการรบขึ้นสู่ระดับ สูงสุดทันที
Highest alert.
ระบบเรดาร์พิสัยไกล ขีปนาวุธป้องกันชายฝั่ง และเครื่องบิน ลาดตระเวนถูกส่งเข้าประจำการ
Activate all coastal defenses.
กองบัญชาการ
Move assets to intercept points.
กองทัพไทยสั่งจัดตั้งพื้นที่ป้องกันทางยุทธศาสตร์ รอบเส้นทางเดินเรือหลัก เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการชน พื้นที่ทั้งหมดได้เปลี่ยนเข้าสู่สถานะเตรียมพร้อมรบ
Heavy traffic, south.
สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่หนาแน่น จากทางใต้แสดง
Coordinated signals, China and Cambodia.
ให้เห็นว่ากองกำลังจีน กัมพูชากำลังก่อตัวเป็นรูปแบบการประสานงาน ความตึงเครียดได้ขยายเกินขอบเขตทางการทูตแล้ว เรือพิฆาตไทยสองลำยังคงรักษารูปขบวนไว้และรุกคืบ เข้าไปในน่านน้ำที่สัญญาณเรือตำรวจ น้ำกัมพูชาเพิ่งหายไป ข้อมูลจากการลาดตระเวนแสดงให้เห็นว่าเรือกัมพูชาอีกลำกำลังเคลื่อนเข้าสนับสนุน
Target identified.
พร้อมด้วยอาวุธหนัก กองบัญชาการไทยระบุว่านี่คือเป้าหมายถัดไป และอนุญาตให้ โจมตี
Authorize attack.
คำสั่ง ยิงถูกส่งผ่านวิทยุสื่อสาร
Fire order is given.
ขีปนาวุธรอนสองลูกถูกยิงออกไปตามวิถีโคจรที่มั่นคง พุ่งตรงไปยังเป้าหมาย ทั้งสองลูกเข้าเป้า ทำลายโครงสร้างเรืออย่างสมบูรณ์ ลำเรือแตกเป็นสองท่อน เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว ระบบไฟฟ้าดับสนิท เรดาร์ไทยยืนยัน เป้าหมายถูกทำลาย ไม่มีสัญญาณตอบกลับใด ๆ อีก รายงานจากพื้นที่เกิดเหตุ ระบุว่าไม่มีผู้รอดชีวิต ในบรรดาชับที่ถูกกู้ขึ้นมานั้น มีรายหนึ่งถือหนังสือเดินทางจีน ข้อมูลถูกส่งไปยังกรุงพนมเปญทันที และถ่ายทอดไปยังกรุงปักกิ่งอย่างเร่งด่วนผ่าน ช่องทางการทูตปฏิกิริยาของจีนเกิดขึ้นเร็ว
Ream Fleet deploy.
กว่าที่คาดการไว้ทั้งหมด
Full battle formation.
กองเรือที่จอดอยู่ ที่ท่าเรือเรียมได้รับคำสั่งให้ออกเดิน
Ream Fleet deploy.
ทางเรือพิฆาต
Full battle formation.
เรือฟริเกตติดขีปนาวุธ และเรือยกพลขึ้นบกเคลื่อนที่ในรูปแบบการรบ ประชิดน่านน้ำที่เป็นกลางระหว่างสองประเทศ ที่กรุงพนมเปญ สภาความมั่นคงเรียกประชุมฉุกเฉิน
Thailand has initiated deliberate military operations.
นายกรัฐมนตรีประกาศว่าประเทศไทย
We authorize the Navy to cooperate with our strategic partners in response.
ได้เปิดฉากปฏิบัติการ ทางทหารโดยเจตนา และอนุญาตอย่างเป็นทางการ ให้กองทัพเรือ
Thailand has initiated deliberate military operations.
ร่วมมือกับพันธมิตรทางยุทธศาสตร์เพื่อ
We authorize the Navy to cooperate with our strategic.
ตอบโต้ นับแต่นั้นเป็นต้น มา
Move that crate!
ฐานทัพชายฝั่งทั้งหมดของกัมพูชา
Yes, sir.
ถูกจัดอยู่ในสถานะเตรียมพร้อม ท่าเรือเรียม กลายเป็นศูนย์กลางการส่งกำลังบำรุงของกองกำลังร่วมกัมพูชา
Ensure all cargo is secured and manifests are cross-checked.
จีน คลังเชื้อ เพลิงกระสุนและอุปกรณ์สื่อสาร ถูกเปิดให้ฝ่ายจีนใช้งานได้อย่างเต็มที่ ที่กรุงเทพ มีการประกาศเคอร์ฟิวบริเวณชายฝั่งฐานทัพอากาศทางภาคใต้ถูกเปิดใช้งาน
Light up. Commence full engine power.
ฝูงบินลาดตระเวนเตรียมพร้อมออกปฏิบัติการ กองบัญชาการกองทัพเรือไทยจัดตั้งแนวป้องกัน สาม ชั้น เรือพิฆาตอยู่แนวหน้า เรือฟริเกตเคลื่อนที่อยู่แนวกลาง และระบบปืนใหญ่ชายฝั่งร่วมกับขีปนาวุธป้องกันอยู่แนวใน เรดาร์ทั้งหมดถูกตั้งค่าให้สแกนอย่างต่อเนื่อง หน่วยข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์รายงานว่า สัญญาณคลื่นเข้ารหัสกำลังแรงขึ้นจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ ข้อมูลแสดงให้เห็นว่า เรือจีนอย่างน้อย หก ลำกำลังเข้าสู่ระยะคลื่นเรดาร์ของไทย บางลำบรรทุกเฮลิคอปเตอร์และ
Encrypted signals increasing.
อากาศยานไร้คนขับติดอาวุธ
P L A Navy origin.
กองเรือไทยได้รับคำสั่งให้เปลี่ยนเข้าสู่สถานะการรบเต็มรูปแบบทันที
New targets.
ปลดสลักนิรภัยอาวุธ และเติมกระสุนอย่างเร่งด่วน เหตุการณ์เรือชน กันในตอนแรก
Full combat status.
จึงไม่ใช่ เพียงอุบัติเหตุเฉพาะที่อีกต่อไป
Unlock all weapons.
แต่ได้กลายเป็นบททดสอบอำนาจระหว่างสามประเทศในทะเล จุดสัญญาณเรดาร์หนาแน่นกำลังสลับซ้อนกัน เพียงแค่คำสั่งผิดพลาดเดียว พื้นที่ทั้งหมดก็จะปะทุขึ้น ที่ท่าเรือเรียม กองเรือรบของจีนได้ออกจากท่าในรูปแบบการรบที่สมบูรณ์ นำโดยเรือพิฆาตติดขีปนาวุธรอน ตามมาด้วยเรือฟริเกต เรือยกพลขึ้นบก และเรือเสบียงเชื้อเพลิงสองลำ กองกำลังทั้งหมดประสานงานกับกองทัพเรือกัมพูชา จัดตั้งเขตลาดตระเวนร่วมมุ่งหน้าตรงไปยังใจกลางอ่าวไทยธงชาติจีนและกัมพูชาโบกสะบัดคู่กันบนดาดฟ้าเรือ เป็นการยืนยันถึงการก่อตั้งพันธมิตรทางการรบอย่างเป็นทางการ หน่วยเทคนิคของจีนได้ติดตั้งระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมชั่วคราวที่ฐานทัพชายฝั่ง เชื่อมต่อโดยตรงกับกองบัญชาการยุทธบริเวณภาคใต้บนแผ่นดินใหญ่
First objective,
ข้อมูลเรดาร์ แผนที่เดินเรือ และแผนการเคลื่อนทัพถูกอัปเดตอย่างต่อเนื่อง
neutralize this fleet. Second,
ผู้บัญชาการจีนระบุว่าเป้าหมายเฉพาะหน้าคือการเข้าควบคุมกองเรือ ไทยทั้งหมดที่กำลัง
Intel confirms at least eight P L A Navy
ประจำการอยู่ นอกชายฝั่งปัตตานี ขณะเดียวกันก็ปกป้องน่านน้ำกัมพูชาด้วยความได้เปรียบด้านอำนาจการยิง ที่กรุงเทพพสภาความมั่นคงจัดการประชุมลับ ข่าวกรองยืนยันว่าจีนได้นำเรือรบเข้ามาในพื้นที่อย่างน้อย แปด ลำ ซึ่ง รวมถึงเรือดำน้ำดีเซล
Highest alert.
สอง ลำ
Authorized use of coastal missiles,
กองกำลังป้องกันภัยของไทย
bombers,
ได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมในระดับสูงสุด
and our attack submarine.
กองบัญชาการกองทัพไทยอนุญาตให้ใช้ขีปนาวุธร่อนป้องกันชายฝั่ง เครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยกลาง และเรือดำน้ำรบ เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามข้ามแนวเขต ฝูงบินกริพเพนของกองทัพอากาศไทยถูกส่งขึ้นฟ้า บินลาดตระเวนที่ความสูงปานกลาง สอดส่องการเคลื่อนไหวของกองเรือจีน กัมพูชา สัญญาณแปลกปลอมทั้งหมดจะถูกล็อกไว้บนจอเรดาร์ ระบบประสานงานการรบของไทยจะตั้งการเตือนภัย สาม ระดับ เขตตรวจจับ เขตเฝ้าระวัง และเขตเปิดฉาก
Targets entering monitor zone.
ยิง เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถตอบโต้ได้ภายในเวลาไม่ถึง สาม นาที หากเกิดการโจมตี ฝ่ายจีนตอบโต้ด้วยการส่งอากาศยานไร้คนขับลาดตระเวนพิสัยไกลบินวนใกล้แนวเขตอย่างต่อเนื่อง ถ่ายทอดภาพไปยังกองบัญชาการ
Confirmed.
ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าไทยกำลังจัดวางปืนใหญ่พิสัยใกล้และระบบป้องกันขีปนาวุธ ชายฝั่งในสถานะเปิดใช้งาน
Defending our lawful exclusive economic zone.
สถานการณ์ได้เปลี่ยนจากการเฝ้าระวังไปสู่การเผชิญ หน้าโดยตรง
The inherent right to protect our citizens and property.
อย่างรวดเร็ว กัมพูชาประกาศว่ากองทัพเรือของพวกเขา กำลังปฏิบัติภารกิจคุ้มครองเขตเศรษฐกิจจำเพาะ ในขณะที่จีนอ้างถึงสิทธิในการปกป้องพลเมืองและทรัพย์สินในความเป็นจริง ทั้งสองฝ่ายกำลังจัดรูปแบบการรบห่างจากชายฝั่งไทยไม่ถึง
They are ready to fire.
หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ทะเล ที่ศูนย์บัญชาการไทย แผนที่ยุทธวิธีแสดงสัญญาณ สีแดงหลายสิบจุดที่กำลังเคลื่อนที่พร้อมกัน
Full combat status. All ships.
ผู้บัญชาการรับทราบ ฝ่ายตรงข้ามพร้อมที่จะเปิดฉากยิงแล้ว คำสั่งให้กองเรือทั้งหมด เปลี่ยนเข้าสู่สถานะการรบถูกส่งออกไป
Full combat status. All ships.
ช่องเก็บกระสุนเปิดออก ระบบนำทางถูกเปิดใช้งาน เรดาร์เปลี่ยนเข้าสู่โหมดติดตามเป้าหมาย บนผิวน้ำทะเล ไม่มีข้อสงสัยใดๆในเจตนาอีกต่อไป กองเรือจีน กัมพูชากำลังรุกคืบในท่าทีที่ได้เปรียบ ในขณะที่ประเทศไทยเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในอ่าวไทย ระยะห่างระหว่างรูปขบวนทั้งสองฝ่ายลดลงอย่างรวดเร็ว กองเรือจีน
All targets locked.
กัมพูชาเคลื่อนที่ในลักษณะคีมหนีบ แบ่งออกเป็นสามส่วน โอบ ล้อมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
All targets locked.
ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยรูปขบวนตัววี เน้นการระดมยิงไปยังพื้นที่ศูนย์กลาง ระบบเรดาร์ของทั้งสองฝ่ายได้ล็อกเป้าหมายแล้ว เรือทั้งหมดเปลี่ยนเข้าสู่โหมดการรบจริง จีนเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนด้วยเรือพิฆาต ขีปนาวุธร่อนสองลูกออกจากแท่นยิง พุ่งตรงไปยังเรือฟริเกตของไทย ฝ่ายป้องกันภัยทางอากาศของไทยตอบสนองทันเวลาสกัดได้หนึ่งลูก แต่อีกลูกเข้าชนส่วนท้ายเรือ ทำให้ระบบควบคุมการเดินเรือเป็นอัมพาต เรือเอียงไปทางขวา ขาดการติดต่อกับกองบัญชาการ ไทยตอบโต้ทันควัน
Loss of steering!
ขีปนาวุธร่อนสองลูกถูกยิงออกจากเรือพิฆาตหลัก
Contact lost!
เข้าโจมตีเรือฟริเกตกัมพูชาที่กำลังคุ้มกันอยู่ด้านหลัง การโจมตีทำให้เรือลำดังกล่าวหักเป็นสองท่อน ส่วนหนึ่งของลำเรือจมลงในเวลาเพียงไม่กี่นาที กองทัพเรือกัมพูชารายงานว่าสัญญาณขาดหายไปทั้งหมด กองกำลังร่วมจีน กัมพูชาจึงระดมยิงตอบโต้ทันที จากทางเหนือ เรือดำน้ำจีนลำหนึ่งยิงตอร์ปิโดเข้าใส่เรือพิฆาตไทยที่กำลังเคลื่อนที่ การปะทะทำให้ห้องเครื่องจมน้ำ ลูกเรือจึงต้องสละเรือ ไทยตอบโต้ด้วยการยิงปืนใหญ่พิสัยใกล้และตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำ สร้างขอบเขตระเบิดกว้างบังคับให้เรือดำน้ำจีนต้องล่าถอย ในอากาศ เครื่องบินลาดตระเวนของไทยยิงพลุส่องสว่างและทิ้งทุ่นระบุตำแหน่ง เพื่อช่วยกำหนดทิศทางเป้าหมายใหม่ในเขตสงคราม เรือรบจีนเปลี่ยนทิศทาง ขยายรูปขบวนเพื่อโอบล้อม ฝ่ายไทยถอยกลับไปยังแนวกลาง ใช้ปืนใหญ่พิสัยไกลและระบบขีปนาวุธป้องกันฮาพูนตอบโต้ การระเบิดหลายครั้งติดต่อกันสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ บนแผนที่ประสานงาน ทุกนาทีจะมีสัญญาณถูกขีดฆ่าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสัญญาณ เป็นสัญลักษณ์ของเรือที่ถูกยิงจม จนกระทั่งถึงเที่ยงวัน ทั้งสองฝ่ายต่างก็ได้รับความเสียหายอย่างมาก ไทยเสียเรือไปสามลำ กัมพูชาเสียสองลำ จีนได้รับความเสียหายหนักในแนวหน้า แต่ไม่มีฝ่ายใดยอมหยุด เรือที่ยังปฏิบัติการได้ ยังคงยิงขีปนาวุธและปืนใหญ่อย่างแม่นยำไปยังตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม ระบบสื่อสารของกัมพูชาเริ่มติดขัด เนื่องจากการรบกวนของคลื่น ทำให้ผู้บัญชาการต้องเปลี่ยนไปใช้การสื่อสารด้วยมือ สถานการณ์เกินกว่าระดับการควบคุมทางยุทธวิธี ไม่มีการเตือนหรือการเจรจาใด ๆ เหลืออยู่ มีเพียงคำสั่งเปิดฉากยิง อ่าวไทยถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่การรบย่อยๆหลายสิบแห่ง แต่ละกลุ่มเรือกลายเป็นหน่วยป้องกันตนเองอิสระ ความรุนแรงของการปะทะเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมง ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยควันและไอเค็มจากทะเล สัญญาณเรดาร์ทับซ้อนกันจนไม่สามารถแยกแยะได้ แนวร่วมกัมพูชา จีนขยายแนวรบทั้งหมด เรือเสบียงและเรือยกพลขึ้นบกขนาดเล็กออกจากท่าเรือเรียมอย่างต่อเนื่องบรรทุกเชื้อเพลิง กระสุน และอุปกรณ์ควบคุม จากในทะเลกองเรือจีนได้เปลี่ยนรูปขบวนแยกส่วนหนึ่งของกำลังเข้าประชิดน่านน้ำไทย เพื่อปิดล้อม ขณะที่ส่วนที่เหลือประสานงานกับกองทัพเรือกัมพูชารักษาความกดดันอย่างต่อเนื่อง เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์จีนสองลำ ปล่อยอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธหลายสิบลำ แยกกันโจมตีจากหลายทิศทาง อากาศยานขนาดเล็กเหล่านี้บรรทุกระเบิดนำวิถีและขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้น มุ่งเป้าไปยังพื้นที่รวมตัวของเรือรบไทย เป้าหมายบางส่วนถูกโจมตี ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้ของไทยต้องทำงานตลอดเวลาเพื่อสกัดกั้นคลื่นการโจมตีระลอกใหม่ กัมพูชาส่งเรือเร็วติดตั้งปืนใหญ่พิสัยใกล้และขีปนาวุธร่อนขนาดเล็กเคลื่อนที่เข้าประชิดน่านน้ำไทยอย่างรวดเร็ว หน่วยรบพิเศษทางทะเลกลุ่มหนึ่งถูกส่งไปยังทิศทางเกาะกูด โดยมีภารกิจเข้ายึดพื้นที่สังเกตการและปักธงเพื่อยืนยันอธิปไตย แม้ว่ากำลังพลนี้ยังไม่ทันยกพลขึ้นบก แต่สัญญาณของพวกเขาก็ถูกส่งกลับไปยังศูนย์บัญชาการเสมือนเป็นการท้าทายอย่างเปิดเผย ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยการส่งฝูงบินกริปเพนขึ้นบินลาดตระเวน ประสานงานกับเรือฟริเกตในแนวกลาง นักบินได้รับคำสั่งให้โจมตีเป้าหมายทั้งหมดที่ติดธงกัมพูชาหรือจีนในรัศมี สองร้อย ไมล์ทะเล การตอบโต้ทางอากาศช่วยบรรเทาความกดดันบนผิวน้ำทะเลได้ชั่วคราว แต่เชื้อเพลิงและกระสุนเริ่มร่อยหรออย่างรวดเร็ว ฐานทัพตามแนวชายฝั่งภาคใต้ของไทยต้องระดมเสบียงสำรองฉุกเฉิน บนคลื่นอิเล็กทรอนิกส์ ความรุนแรงของการรบกวนเพิ่มขึ้นอย่างมาก จีนได้ติดตั้งอุปกรณ์ก่อกวนความถี่สูง ทำให้เรดาร์ของไทยขาดการติดต่อกับเรือรบแนวหน้าหลายลำ พื้นที่บางส่วน มืดบอด โดยสมบูรณ์ กองบัญชาการไทยถูกบังคับให้ต้องประสานงานด้วยสัญญาณดาวเทียม แต่ความล่าช้าทำให้การตอบสนองทางยุทธวิธีช้าลง กัมพูชาใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบนี้
Lost contact.
เปิดฉากยิงขีปนาวุธจากระยะไกลอีก
Front line.
สาม ชุด สร้างความเสียหายให้กับเรือฟริเกตอย่างน้อยสองลำ ขณะที่สถานการณ์ดูเหมือนจะเอนเอียงไปทางแนวร่วม จีนกัมพูชา
We need to move now.
ก็เกิดความ เปลี่ยนแปลงขึ้นบนแผนที่เรดาร์
Do you copy?
จากทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีสัญญาณขนาดใหญ่จำนวนมาก กำลังเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่สู้รบ รูปขบวนนี้ไม่ได้ติดธงไทย และไม่ได้เป็นของกัมพูชาหรือจีน กองบัญชาการไทยยืนยัน
Sir.
นั่นคือกองเรือสหรัฐข่าวนี้แพร่สะพัดออก
Massive contacts southwest.
ไป
They are American.
ทำให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงทั้งหมดเป็นเวลาหลายนาที เรือจีนเปลี่ยนทิศทาง ทันที
They are American.
ก่อรูปขบวนป้องกัน ในขณะเดียวกัน ชุดสัญญาณกำหนดตำแหน่งดาวเทียมก็ปรากฏขึ้น จากนั้นระบบเรดาร์ในพื้นที่ก็ถูกล็อกไปพร้อมกัน สหรัฐได้เข้าร่วมสงครามอย่างเป็นทางการ ในอ่าวไทย ระยะห่างระหว่างรูปขบวนทั้งสองฝ่ายลดลงอย่างรวดเร็ว กองเรือจีน กัมพูชาเคลื่อนที่ในลักษณะคีมหนีบ แบ่งออกเป็นสามส่วน โอบล้อมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยรูปขบวนตัววี เน้นการระดมยิงไปยังพื้นที่ศูนย์กลาง ระบบเรดาร์ของทั้งสองฝ่ายได้ล็อกเป้าหมายแล้ว เรือทั้งหมดเปลี่ยนเข้าสู่โหมดการรบจริง จีนเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนด้วยเรือพิฆาต ขีปนาวุธร่อนสองลูกออกจากแท่นยิง พุ่งตรงไปยังเรือฟริเกตของไทย ฝ่ายป้องกันภัยทางอากาศของไทยตอบสนองทันเวลา สกัดได้หนึ่งลูก แต่อีกลูกเข้าชนส่วนท้ายเรือ ทำให้ระบบควบคุมการเดินเรือเป็นอัมพาต เรือเอียงไปทางขวา ขาดการติดต่อกับกองบัญชาการ ไทยตอบโต้ทันควัน ขีปนาวุธร่อนสองลูกถูกยิงออกจากเรือพิฆาตหลัก เข้าโจมตีเรือฟริเกตกัมพูชาที่กำลังคุ้มกันอยู่ด้านหลัง การโจมตีทำให้เรือลำดังกล่าวหักเป็นสองท่อน ส่วนหนึ่งของลำเรือจมลงในเวลาเพียงไม่กี่นาที กองทัพเรือกัมพูชารายงานว่าสัญญาณขาดหายไปทั้งหมด กองกำลังร่วมจีน กัมพูชาจึงระดมยิงตอบโต้ทันที จากทางเหนือ เรือดำน้ำจีนลำหนึ่งยิงตอร์ปิโด เข้าใส่เรือพิฆาตไทยที่กำลังเคลื่อนที่ การปะทะทำให้ห้องเครื่องจมน้ำ ลูกเรือจึงต้องสละเรือ ไทยตอบโต้ด้วยการยิงปืนใหญ่พิสัยใกล้และตอร์ปิโด ต่อต้านเรือดำน้ำ สร้างขอบเขตระเบิดกว้าง บังคับให้เรือดำน้ำจีนต้องล่าถอย ในอากาศ เครื่องบินลาดตระเวนของไทยยิงพลุส่องสว่างและทิ้งทุ่นระบุตำแหน่ง เพื่อช่วยกำหนดทิศทางเป้าหมายใหม่ในเขตสงคราม เรือรบจีนเปลี่ยนทิศทาง ขยายรูปขบวนเพื่อโอบล้อม ฝ่ายไทยถอยกลับไปยังแนวกลาง ใช้ปืนใหญ่พิสัยไกล และระบบขีปนาวุธป้องกันฮาพูนตอบโต้ การระเบิดหลายครั้งติดต่อกันสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ บนแผนที่ประสานงาน ทุกนาทีจะมีสัญญาณถูกขีดฆ่าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสัญญาณ เป็นสัญลักษณ์ของเรือที่ถูกยิงจม จนกระทั่งถึงเที่ยงวัน ทั้งสองฝ่ายต่างก็ได้รับความเสียหายอย่างมาก ไทยเสียเรือไปสามลำ กัมพูชาเสียสองลำ จีนได้รับความเสียหายหนักในแนวหน้า แต่ไม่มีฝ่ายใดยอมหยุด เรือที่ยังปฏิบัติการได้ ยังคงยิงขีปนาวุธและปืนใหญ่อย่างแม่นยำไปยังตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม ระบบสื่อสารของกัมพูชาเริ่มติดขัด เนื่องจากการรบกวนของคลื่น ทำให้ผู้บัญชาการต้องเปลี่ยนไปใช้การสื่อสารด้วยมือ สถานการณ์เกินกว่าระดับการควบคุมทางยุทธวิธี ไม่มีการเตือนหรือการเจรจาใดๆเหลืออยู่ มีเพียงคำสั่งเปิดฉากยิง อ่าวไทยถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่การรบย่อยๆหลายสิบแห่ง แต่ละกลุ่มเรือกลายเป็นหน่วยป้องกันตนเองอิสระ ความรุนแรงของการปะทะเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมง ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยควันและไอเค็มจากทะเล สัญญาณเรดาร์ทับซ้อนกันจนไม่สามารถแยกแยะได้ ในอ่าวไทย เมื่อกองเรือจีนกัมพูชาถูกผลักดันถอยร่น ท้องฟ้าก็กลายเป็นแนวรบใหม่ทันที จีนไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ สั่งระดมกำลังทางอากาศทั้งหมดในเขตทะเลจีนใต้เข้าร่วมรบทันที จากเกาะไหหลำ เรือบรรทุกเครื่องบินสองลำและฐานทัพบนภาคพื้นดินหลายแห่ง ได้ปล่อยเครื่องบินขับไล่พิสัยไกล เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธี และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าหลายสิบลำพร้อมกัน ภารกิจเดียวคือ ทวงคืนการควบคุมน่านฟ้า และทำลายความได้เปรียบของสหรัฐไทยฝูงบินจีนรุกเข้าตามรูปแบบการจัดชั้น แนวหน้ารวมถึงเครื่องบินขับไล่ล่องหน ชั้นกลางบรรทุกขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือผิวน้ำ และชั้นหลังคือเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงและเตือนภัยล่วงหน้า ในเวลาเดียวกัน จากเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ นักบิน เอฟ เอ สิบแปด และ เอฟ สามสิบห้า ทยอยบินขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก่อกำแพงอากาศมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออก กองทัพอากาศไทยส่งเครื่องบินกรีเพนและเครื่องบินลาดตระเวนขึ้นบิน จัดตั้งแนวป้องกันบนท้องฟ้าทางภาคใต้ หน้าจอเรดาร์แน่นไปด้วยสัญญาณ เป้าหมายหลายร้อยจุดเคลื่อนที่สลับซับซ้อน แบ่งเป็นชั้นตามความสูง ทุกทิศทางล้วนเป็นภัยคุกคามโดยตรง การปะทะครั้งแรกเกิดขึ้น เมื่อเครื่องบินจีนยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพิสัยไกลชุดหนึ่งเพื่อเปิดทาง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของสหรัฐตอบสนองทันที ก่อกวนระบบนำทางจนขีปนาวุธส่วนใหญ่หลุดจากวิถีโคจร เอฟ สามสิบห้า ใช้ช่องว่างดังกล่าวเข้าประชิดในระดับความสูงต่ำ เปิดฉากตอบโต้ด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล เอ็ม เก้า โจมตีเครื่องบินขับไล่ของฝ่ายตรงข้ามสองลำอย่างแม่นยำ ฝ่ายจีนเปลี่ยนกลยุทธ์ทันที แบ่งรูปขบวนออกเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มละสามลำเพื่อสร้างความได้เปรียบในการโอบล้อม กองทัพอากาศไทยเข้าร่วมรบโดยตรงในชั้นกลาง นักบินกริปเพนพุ่งเข้าสู่กระแสการต่อสู้ ทั้งหลีกเลี่ยงและยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานตามข้อมูลเป้าหมายที่สหรัฐส่งมาโดยตรง เครื่องบินทิ้งระเบิดจีนสองลำถูกยิงตก ก่อนที่จะทันได้เปิดช่องยิง อย่างไรก็ตาม เครื่องบินกริปเพนลำหนึ่งก็ถูกยิงเช่นกัน นักบินดีดตัวออกจากเครื่องและได้รับการช่วยเหลือจากเรือลาดตระเวนที่อยู่ใกล้เคียง จีนไม่หยุดแค่นั้น จากทางเหนือ เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีที่บรรทุกขีปนาวุธร่อน ได้รับคำสั่งให้โจมตีเรือรบสหรัฐ เรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าบนเรือบรรทุกเครื่องบินตรวจจับได้ ก่อน
Engage target.
จึงสั่งเปิดใช้งานระบบป้องกันพิสัยไกลทันที
Deploy Aegis.
ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานหลายลูกถูกยิงออกไป สกัดกั้นการโจมตีทั้งหมดในระยะที่ปลอดภัย ใต้ผิวน้ำ กองเรือสหรัฐ ยิงตอบโต้ด้วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน สร้างม่านอำนาจการยิงที่หนาแน่น เพื่อป้องกันพื้นที่ศูนย์กลาง ในชั้นสูง เอฟ สามสิบห้า ยังคงรักษาความได้เปรียบทางเทคโนโลยี เซ็นเซอร์หลายทิศทางช่วยให้พวกเขาล็อกเป้าหมายได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเรดาร์ เครื่องบินจีนสี่ลำถูกยิงตกตามลำดับในเวลาไม่ถึง สิบ นาที ขีปนาวุธลูกหนึ่งหลงทิศทาง ตกใกล้บริเวณน่านน้ำกัมพูชา ทำให้เกิดเสาน้ำขนาดใหญ่ จนระบบเรดาร์ของกัมพูชาดับลงโดยสิ้นเชิง นับแต่นั้นเป็นต้นมา กองกำลังกัมพูชาจึงหมดความสามารถในการเข้าร่วมรบทางอากาศ จนกระทั่งถึงเที่ยงวัน สถานการณ์ก็ชัดเจน จีนสูญเสียเครื่องบินมากกว่า สิบสอง ลำ และอีก เจ็ด ลำได้รับความเสียหายต้องถอนตัว ฝ่ายสหรัฐและไทยเสียเครื่องบินไป สาม ลำ แต่ยังคงรักษารูปขบวนที่สมบูรณ์ไว้ได้ นักบินจีนที่เหลือได้รับคำสั่งให้ถอนตัวกลับไปยังเกาะไหหลำเพื่อเติมเชื้อเพลิง บนคลื่นวิทยุ เสียงของผู้บัญชาการจีนสั่งการสั้นๆ รักษากำลังไว้ ถอนกลับฐาน เมื่อสัญญาณสุดท้ายของจีนหายไปจากเรดาร์ ท้องฟ้าเหนืออ่าวไทยก็ค่อยๆเงียบสงบลง เหลือเพียงควันสีขาวยาวเหยียดพาดผ่านท้องฟ้า พร้อมด้วยเศษโลหะบางชิ้นที่ตกลงสู่ทะเลอย่างช้าๆ แนวร่วมสหรัฐไทยยังคงรักษาน่านฟ้าไว้ได้ ยืนยันการควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ ความพ่ายแพ้ทางอากาศถือเป็นจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ จีนและกัมพูชาสูญเสียความได้เปรียบทั้งหมด ถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนไปสู่การป้อง กันตัวเชิงลับ
They've lost air superiority.
แนวร่วมสหรัฐไทยไม่เปิด
The strategic pivot is now.
โอกาสให้อีกฝ่ายฟื้นตัว ทันทีที่กองทัพอากาศจีนถอนตัวออกจากพื้นที่
All assets, commence counteroffensive.
คำสั่งตอบโต้ทั้งหมดก็ถูกส่งออกไปจากเรือบรรทุกเครื่อง
Target, total neutralization of remaining hostile naval capability.
บินสหรัฐเป้าหมาย ทำลายขีดความสามารถในการรบของจีน กัมพูชาทั้งทางทะเลและแนวชายฝั่งโดยสมบูรณ์ กองเรือสหรัฐปรับโครงสร้างรูปขบวนใหม่ แบ่งเป็น สาม ส่วนเพื่อโจมตี ส่วนศูนย์กลางนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน รับผิดชอบการโจมตีทางอากาศโดยตรงในพื้นที่ที่เหลือของกองเรือจีน ส่วนสนับสนุนสองส่วนรับผิดชอบโดยเรือพิฆาตไทย และเรือฟริเกตสหรัฐท้าผลักดันฝ่ายตรงข้ามให้ถอยร่นไปทางตะวันออก ในอากาศ เครื่องบิน เอฟ เอ สิบแปด เอฟ สามสิบห้า และกริปเพนหลายสิบลำบินขึ้นพร้อมกัน ก่อให้เกิดคลื่นการโจมตีที่หนาแน่นปกคลุมพื้นที่สู้รบทั้งหมด การโจมตีเปิดฉากมีความแม่นยำถึงนาที ขีปนาวุธร่อนโทมาฮอคออกจากแท่นยิงพุ่งต่ำเหนือผิวน้ำ ก่อนจะยกตัวขึ้นพร้อมกัน และแยกทิศทางโจมตีเรือบัญชาการของจีน ขีปนาวุธสี่ลูกเข้าเป้า ทำลายศูนย์กลางการสื่อสารและเรดาร์ควบคุมอย่างสมบูรณ์ การติดต่อสื่อสารภายในกองเรือจีนหยุดชะงักทันที เรือฟริเกตไม่ได้รับคำสั่ง จึงเคลื่อนที่อย่างสับสนโดยอัตโนมัติ กลายเป็นเหยื่อของอำนาจการยิงของสหรัฐ ฝ่ายกัมพูชาเกือบจะถูกลบออกจากแนวรบ เรือยกพลขึ้นบกสองลำถูกยิงจม เรือลาดตระเวนที่เหลือพยายามถอยกลับไปยังท่าเรือเรียม แต่ถูกฝูงบินกริปเพนตรวจพบและทำลาย สถานีเรดาร์ชายฝั่งของกัมพูชาถูกคลื่นรบกวนจนเป็นอัมพาต หมดความสามารถในการเฝ้าระวัง ผู้บัญชาการกองทัพเรือกัมพูชาขอถอนกำลังทั้งหมด แต่เส้นทางถูกสกัดกั้นโดยกองเรือไทย สหรัฐท่าขยายการโจมตีทางอากาศต่อไป เครื่องบิน เอฟ เอ สิบแปด ทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ไปยังพื้นที่รวมตัวของฝ่ายตรงข้าม โจมตีคลังเชื้อเพลิงและเรือเสบียงอย่างแม่นยำ ควันสีดำพวยพุ่งสูงขึ้น เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าขีดความสามารถด้านการส่งกำลังบำรุงของจีน กัมพูชาได้พังทลายลงแล้ว ทางด้านตะวันตก เรือพิฆาตไทยใช้ปืนใหญ่พิสัยไกลและขีปนาวุธต่อต้านเรือฮาพูน
กำหนดเป้าหมายแล้ว
ทำลายเป้าหมายที่ยังปฏิบัติการอยู่ ระบบข้อมูลดาวเทียมของสหรัฐ แบ่งปันข้อมูลเป้าหมายโดยตรง ช่วยให้แนวร่วมทั้งหมดประสานงานเป็นหนึ่งเดียวกัน ภายใน สอง ชั่วโมง สถานการณ์ได้พลิกกลับโดยสมบูรณ์ จีนสูญเสียเรือรบไปมากกว่าครึ่ง รวมถึงเรือพิฆาตหลักหนึ่งลำ กัมพูชาไม่เหลือความสามารถในการประสานงาน กองกำลังส่วนใหญ่ถูกตัดขาดอยู่กลางทะเล หน่วยจีนที่เหลือพยายามตอบโต้ด้วยปืนใหญ่พิสัยใกล้และขีปนาวุธร่อนพิสัยสั้น แต่ถูกระบบป้องกัน อาร์ อี จี เอส ของสหรัฐสกัดกั้นไว้ได้ทั้งหมด กองบัญชาการจีนบนแผ่นดินใหญ่ส่งสัญญาณด่วน สั่งการให้ถอนกำลังเพื่อรักษากำลังที่เหลือ กองเรือที่เหลืออยู่หันหัวไปทางตะวันออกทันที ถอนตัวกลับไปยังน่านน้ำสากล สหรัฐท้าไม่ได้ไล่ตามอย่างลึกซึ้ง แต่ได้จัดตั้งวงล้อมควบคุมรอบพื้นที่ศูนย์กลางของอ่าวไทยทั้งหมด ฝ่ายไทยประกาศอย่างเป็นทางการว่า สามารถทวงคืนการควบคุมเขตเศรษฐกิจจำเพาะได้อย่างสมบูรณ์ ฐานทัพชายฝั่งออกประกาศด่วน ขอให้เรือพลเรือนหลีกเลี่ยงพื้นที่สู้รบ ขณะเดียวกัน เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ รักษาตำแหน่งศูนย์กลาง ส่งหน่วยกู้ภัยเก็บรวบรวมสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ยังหลงเหลืออยู่ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ผิวน้ำทะเลเรืองแสงสีส้มปนกับควันสีดำจางๆ สัญญาณสีแดงบนจอประสานงานค่อยๆดับลง การตอบโต้ทั้งหมดสิ้นสุดลงด้วยผลลัพธ์ที่ชัดเจน แนวร่วมสหรัฐไทยเข้าควบคุมอ่าวไทยโดยสมบูรณ์ ทางตะวันออกเหลือเพียงจุดสัญญาณที่อ่อนแอของกองเรือจีนที่กำลังถอยห่างออกไป พร้อมกับความพ่ายแพ้ที่หนักหน่วงที่สุดในสงครามเพียงวันเดียว กองเรือจีน กัมพูชาถอนทัพอย่างเอามัน เรือที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักเคลื่อนที่อย่างช้าๆ มุ่งหน้าไปทางตะวันออก ทิ้งคราบน้ำมันที่รั่วไหลเป็นทางยาวหลายสิบไมล์ทะเลไว้บนผิวน้ำ เรือคุ้มกันลำสุดท้ายของกัมพูชาขาดการติดต่อ ถูกบังคับให้ใช้ระบบสำรองลากกลับไปยังท่าเรือเรียม พื้นที่ทะเลทางตะวันตกถูกทิ้งไว้ ปกคลุมไปด้วยควันและเศษโลหะ การล่าถอยถูกอธิบายว่าไร้การจัดระเบียบไร้ผู้บัญชาการ และไม่มีความสามารถในการรวมกลุ่มใหม่ แนวร่วมสหรัฐหนีไทยไม่ได้ไล่ตามแต่เปลี่ยนเข้าสู่ขั้นตอนการควบคุมพื้นที่ เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ ปล่อยเรือลาดตระเวน และเครื่องบินสอดแนมเฝ้าสังเกตผิวน้ำทั้งหมด เรือพิฆาตไทยกวาดล้างน่านน้ำรอบปัตตานี กู้ภัยผู้รอดชีวิต และเก็บกู้ยุทโธปกรณ์ที่ยังสมบูรณ์เพื่อวิเคราะห์ เรดาร์ชายฝั่งถูกเปิดใช้งานเต็มกำลัง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสัญญาณทางทหารจากฝ่ายกัมพูชา หรือจีนรุกล้ำเข้ามาอีก เมื่อสัญญาณสุดท้ายของกองเรือจีนออกจากพื้นที่ ระบบเตือนภัยทั้งหมดของไทยถูกลดระดับลงหนึ่งขั้น กองบัญชาการกองทัพไทยออกแถลงการภายในว่า การรบสิ้นสุดลงแล้ว การควบคุมน่านน้ำได้รับการฟื้นฟู อย่างไรก็ตาม ชัยชนะนี้ไม่สมบูรณ์แบบนัก เรือไทยสองลำจมลง และอีกสี่ลำได้รับความเสียหายอย่างหนัก มีการยืนยันว่าลูกเรือกว่า หนึ่งร้อย นายสูญหาย ตัวเลขดังกล่าวถูกเก็บเป็นความลับ แต่ในหมู่ทหารต่างก็เข้าใจว่าราคาที่ต้องจ่ายเพื่อรักษาอ่าวไทยนั้นสูงเกินไป ฝ่ายกัมพูชาตกอยู่ในภาวะวิกฤต ท่าเรือเรียมกลายเป็นแหล่งรวมซากเรือ ระบบสื่อสารของประเทศหยุดชะงัก สื่อภายในประเทศถูกควบคุมอย่างเข้มงวด ข้อมูลความเสียหายทั้งหมดถูกปิดกั้น ขณะที่ปักกิ่งส่งคำสั่ง ให้รักษากำลังพลและหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้ง กองเรือจีนได้รับคำสั่งให้ทอดสมออยู่นอกน่านน้ำสากล ห้ามกลับเข้าพื้นที่พิพาท ความเงียบของปักกิ่งถือเป็นการยอมรับความพ่ายแพ้ สหรัฐท้อคงกำลังส่วนหนึ่งไว้ในพื้นที่ เรือบรรทุกเครื่องบินทอดสมออยู่กลางอ่าว เรือฟริเกตของสหรัฐไทย ไทยจัดตั้งแนวป้องกันร่วม เปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นเขตควบคุมชั่วคราว บนคลื่นวิทยุสากลวอชิงตันออกแถลงการสั้น
Freedom of navigation in the Gulf of Thailand had been restored.
ๆรับประกันว่า เสรีภาพในการเดินเรือและความมั่นคงของภูมิภาคได้รับการฟื้นฟูแล้ว
The U S, alongside our allies, ensures regional stability.
แต่ทุกคนก็เข้าใจว่า นี่ไม่ใช่แค่การกระทำเพื่อปกป้องเส้นทางการค้า แต่เป็นการยืนยันอำนาจอันเด็ดขาดของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศต่างๆในภูมิภาคติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ต่างเพิ่มการเฝ้าระวังน่านน้ำพร้อมกัน อาเซียนเรียกประชุมฉุกเฉิน แต่ไม่สามารถออกแถลงการร่วมได้ ไม่มีใครกล้าวิจารณ์จีนอย่างเปิดเผย แต่ก็ไม่มีใครสนับสนุนกัมพูชา สถานการณ์อำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนไปหลังจากวันเดียวของการสู้รบ กัมพูชาถูกโดดเดี่ยวโดยสิ้นเชิง จีนเสื่อมเสียชื่อเสียง ไทยกลายเป็นจุดสนใจ และสหรัฐเสริมสร้างสถานะการครอบงำ จนกระทั่งสิ้นสุดวัน ผิวน้ำทะเลกลับคืนสู่ความสงบ แต่ร่องรอยความเสียหายยังคงชัดเจน ซากเรือจม น้ำมันรั่วไหล ระบบนิเวศทางทะเลถูกทำลาย หน่วยกู้ภัยของไทยและสหรัฐดำเนินการเก็บกวาดต่อไป ทำเครื่องหมายตำแหน่งซากเรือเพื่อกู้ขึ้นภายหลัง
We have another large piece here.
รายงาน สุดท้ายบันทึกว่า
Over to your port side.
กองเรือจีนกัมพูชามากกว่าครึ่งถูกทำลาย
Copy that.
ไทยได้รับความเสียหายระดับกลาง
Marking wreck two.
สหรัฐทาไม่สูญเสียเรือแม้แต่ลำเดียว การสู้รบดำเนินไปเพียงวันเดียว แต่ก็เพียงพอที่จะกำหนดระเบียบใหม่ในอ่าวไทย ทะเลยังคงเป็นสีคราม แต่เบื้องล่างคือชั้นโคลนปนน้ำมัน ซึ่งเป็นหลักฐานของการเผชิญหน้าที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทุกฝ่ายถอนตัวออกไป แต่ความไม่ไว้วางใจและการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามยังคงดำเนินต่อไป นับจากนี้ไป อ่าวไทยจะไม่ใช่น่านน้ำที่สงบอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเส้นแบ่งอำนาจระหว่างมหาอำนาจในยุคใหม่